ผล แล้วก็อยู่ที่ขั้นตอนการพิจารณาของอาจารย์แม่อีกทีอะค่ะ ก็อยู่ที่พระอาจารย์จะพิจารณาค่ะ เพราะว่า <coughs> จริงๆดิฉันเอ่อต้องการที่จะไปบวชสามเณรีในเดือนเมษายนนี้นะคะ แต่ว่าพอดีว่าเต็มไปแล้ว ก็เลยต้องไปรอธันวาค่ะ ต้องไปรอธันวาเลยอะค่ะ อาจจะเป็นวันพ่อ เอ่อ วัน เอ่อ ธันวาวัน วันอะไรอะคะ ตอนนี้ถูกบัญญัติให้เป็นวัน วันดินโลกใช่ไหมคะ ที่แต่ก่อนเป็นวันพ่อ เอ่อ เอ่อ วันพ่อของเด็กรัชกาลที่เก้าค่ะ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เห็นเขาบอกว่าจะมีการบวช เอ่อ สามเณรีในเดือนธันวาวันที่ห้าธันวา ดิฉันก็ติดต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ ต้องเขียน เอ่อ ต้องเขียนเรซูเม่ไปอีก <laughs> ต้องเขียนเรซูเม่ไปอีก เพื่อเป็นการ